All that scratching is making me itch.
ฝรั่งเศสนะคะเลยนะคะ อาทิตย์ตก ยี่สิบสองนาฬิกา นะคะ ตอนนี้ สามแสงสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับพี่น้อย <laughs> In France นะคะ ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสนะคะ แดดจ้ามากเลยค่ะ แล้วก็นี่ตอนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ดูดีแดดจ้ามากๆเลยนะคะ ใครที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ก็ต้อง มีการปรับตัวนิดนึงนะคะ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทั้งอาทิตย์พายุฝนตกหนาวมากเลยนะ พอวันนี้มาอากาศร้อนขึ้นมาทันทีเลยทำให้แบบต้องปรับตัวเองอ่ะ เพื่อนๆแล้วก็มีภาวะแพ้อากาศสุขภาพก็ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ ฉะนั้นการที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะ นอกจากปัญหาพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องดู คู่ดูผู้ชายดูแฟนของเราอะเนาะว่าเป็นคนที่เออเราควรที่จะคบควรที่จะเอามาเป็นแฟนไหมนะคะ วันนี้นะคะพี่น้อยก็มีเรื่องมาแชร์ประสบการณ์ค่ะจากตัวพี่น้อยเองนะคะ ก็เอามา เล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ คัดมาได้สักห้าข้อห้าข้อ คนที่มีห้าข้อนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ควรนะคะ ไม่ควรที่จะเอามา ทำเป็นแฟนเรา เอาเอามาเป็นแฟน <laughs> เป็นคู่ชีวิตเรานะคะ เพราะมันจะทำพาให้เรามีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขและไม่มีความเจริญก้าวหน้า นั่นก็คือสุดท้ายเราก็ต้องมีการเลิกลาหย่าร้างกันไปนะคะทำให้ชีวิตเราต้องเสียเวลาอยู่กับคนพันนี้นะคะ พวกนี้นะ อืม ห้าข้อนะคะ พี่น้อยมีอะไรบ้างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยที่พี่น้อยให้ความสำคัญมากๆก็คือเรื่องความซื่อสัตย์ค่ะเพื่อนๆค่ะความซื่อสัตย์ที่พี่น้อยเห็นเนี่ย ผู้ชายถ้าโกหกแล้วเนี่ยมันหมายความว่าเขาไม่ เขาไม่ให้เกียรติเราไม่ ทำร้ายจิตใจเราด้วยอ่ะเออแล้วไปแอบไปมีความสัมพันธ์อื่นกับผู้หญิงทั้งๆที่มีเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเจ็บใจเสียใจใช่ไหมคะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเรา เสื่อมอ่ะเออแบบความสัมพันธ์เสื่อมนะคะทำให้เราเสียความรู้สึกไปเลย อันนี้ผู้ชายที่มี เรื่องความไม่ซื่อสัตย์นี่ไม่ว่าจะเรื่องโกหกเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ทั้งเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งกายทั้งจิตใจเราก็เสื่อมไปด้วยนะทำให้เราต้องมัวหมกมุ่นเสียอกเสียใจแล้วก็ความมีความวิตกกังวลน้อยอกน้อยใจแล้วเราก็ต้องกังวลแล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงว่าไอ้มันวันนี้มันโกหกเรื่องนี้วันพรุ่งนี้จะโกหกอะไรอีกอยู่กับความหวาดระแวงแล้วก็ไม่มีความไว้วางใจกันเลยมันก็ไม่มีความสุขกันนะคะ สุดท้ายก็ต้องเลิกกันไปมีปัญหาเลิกกันไปในทางที่ดีนะคะนะคะตัดไฟแต่ต้นลม bye bye เลยดีกว่าแต่ถ้าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาโกหกหรือไม่โกหกก็วิธีการพูดคุยหรืออย่างเงี้ยค่ะคนที่มีนิสัยโกหกนี่ค่ะมันต้องหลุดออกมาจนได้ค่ะเก็บไม่อยู่อะค่ะเรื่องเนี้ยลองจับผิดดูได้เลยนะเวลาช่วงเวลาพูดคุยก็ใช้เวลากันนิดนึงนะคะแต่ถ้าถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วมารู้อีกทีหลังนี่โอ้โห โคตรเสียดายเวลา โคตรเจ็บใจนะยิ่งความเรื่องความไม่ซื่อสัตย์นะคะ
ต่อไปนะคะ
ข้อสองนะพี่น้อยก็อยากจะมา คุยเรื่องถึงความมั่นคงนิดนึง การที่เราจะแต่งงานกับผู้ชายเนี่ยเราก็ต้องมาฝากชีวิตไว้กับเขาใช่ไหมอย่างน้อยนะเขาก็ต้องมีความมั่นคงให้เราบ้างแหละ ถึงเราจะไม่ได้มาเกาะเขากินหรือเราจะไม่ได้ว่ามาเพราะว่าด้วยเงินอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูว่าเขามีความมั่นคงมีประวัติความเป็นมายังไง มีความมั่นคงในหน้าที่การงานไหม ไม่ใช่สักวันๆเอาแต่ อะไรดื่มเหล้าไม่ทำงานทำการเล่นเกมอะไรพวกนี้ก็ไม่มีไม่มีคุณสมบัติอ่ะมันไม่มีคุณสมบัติที่จะมาเป็น หัวหน้าครอบครัวเราได้ไม่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานวันๆไม่รู้งานอะไรไม่เป็นหลักเป็นแหล่งอันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วเพื่อนๆค่ะเราจะต้องมาทนภาระรับเลี้ยงดูเขาต่อไปอีกนะ <laughs> ประเภทนี้นะแล้วก็มาเป็นลูกแหง่คอยเล่นแต่เกมไปวันๆเตะฟุตบอลไม่เอาการเอางานโหอย่างนี้ก็ไม่ไหวเลยนะคะเพื่อนๆแทนที่เราจะได้สามีมาดูแลเราเรากลับเป็นคนที่ต้องดูแลเขาอีกนะคะมันก็ไม่ แล้วต่อไปถ้าเรามีครอบครัวถ้าเรามีลูกมีเต้าแล้วจะแล้วลูกเรามีพ่อแบบนี้ซึ่งไม่โตสักทีแล้วจะมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเราได้ยังไงอันนี้นะคะความมั่นคงต้องดูต้องเช็คนิดหนึ่งนะคะเรื่องหน้าที่การงานนิสัยใจคอ กิจกรรมภายในเล่นเกมหรือเปล่าบ้าเกมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บ้าติดเพื่อนติดฝูงไปไม่มีไม่มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยข้อสามนะคะเป็นคนที่ไม่เอาถ่านเลยไม่เอาไหนเลยไม่เอาถ่านไม่อะไรคือคนสำมะเลเทเมาหรือติดติดเพื่อนติดเหล้าติดปาร์ตี้งานการไม่ทำอันนี้พี่น้อยเจอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะคนสำมะเลเทเมาเนี่ยกินแต่เหล้านะคะแล้วก็วันๆก็ไม่ได้มีความคิดที่จะทำมาหากินไม่ไม่พูดเรื่องอนาคตไม่มีเป้าหมายไม่มีอนาคตเลยขออยู่ไปวันๆหนึ่งกินเหล้าคบเพื่อนนัดสังสรรค์เฮฮาเสร็จจบเมานอนตื่นเช้ามาวันใหม่ก็เป็นเรื่องใหม่ไปเป็นอย่างนี้ตลอดไม่มีอนาคตให้เราเลยอันนี้ไม่ไหวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสุดท้ายนะคะไอ้การดื่มเหล้าติด
นะคะต้องดู
การพนันหรือสำมะเลเทเมาหรืออะไรพวกนี้มันนำพามาซึ่งปัญหานะคะ ต่อไปในวันข้างหน้าคือไม่มีความสุขกับ เราแล้วไม่มีเวลาให้เราแล้วเอาเวลาทุกอย่างไปให้กับเรื่องเล่ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่มีเวลามาดูแลเราไม่มีเวลามาให้ความสุขกับเราไม่มีเวลามา take care เราแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะเป้าหมายอนาคตก็ไม่มีไม่มีไม่มีการพูดคุยอะไรเลยอย่างเงี้ยอันนี้พี่น้อยเจอเลยแล้วสุดท้ายนะคะมันไปถึงขั้นลงไม้ลงมือทะเลาะเบาะแว้งกันเวลาคนกินเหล้าไม่มีสติค่ะ คนเล่นการพนันคนติดเพื่อนเนี่ยค่ะ ถ้าเขาบ้าอะไรคือแบบไปทางนั้นแล้วเนี่ยเราพูดแล้วนี่เราไม่มีความหมายแล้วเพื่อนตอนนั้นเราไม่มีความหมายแล้วเขาไปทางนั้นแล้วนะคะคนแบบนี้นะคะเอามาให้เป็น เสียเวลาเปล่าๆนะคะ say goodbye bye bye ดีกว่า
Goodbye กว่า
bye bye อันไหน นะโอเคเลือกเลือกเอาเลยแล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะลองดูนะคะว่าแฟนเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะเป็นน้ำ เรียกว่าถ้าได้ไปนี่ไปเป็นกระสอบทรายก็แน่ๆเลยแล้วเป็นนั่งรอเหงาเหงาเมื่อไหร่จะมาแล้วก็ไม่ปล่อยทิ้งเราปล่อยเราอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราระวังจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าต่อไปด้วยนะคะคนพันนี้และเราก็เป็นภาระเราด้วยเราต้องมาทำมาหากินเลี้ยงดูเราเองเลยถ้าเกิดมีลูกยิ่งแย่เลยเราต้องดูแลลูกเราอีกนะคะคนที่ไม่เอาถ่านสำพะเลเทเมานะคะข้อนี้ข้อข้อสี่ค่ะคนแบบนี้นะคะขี้อวด ขี้เมาเรื่องชาวบ้านขี้อวดคือมีเวลารู้เรื่องชาวบ้านได้หมดแต่ไม่เคยรู้เรื่องตัวเองเลยขี้อวดอวดอวดคุยคุยแต่ไม่ทำ รู้ดีไปหมดแต่ไม่ทำเอาเปรียบเราเออเธอทำอย่างนั้นสิทำงั้นเอออันนั้นดีนะอันนี้ดีนึกภาพออกไหมคะแล้วก็ให้เราทำแต่เขาไม่ยอมทำขี้อวดขี้คุยขี้โม้ขี้เมาบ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 าคือพูดแต่ไม่ทำไม่ลงมือทำอันนี้ก็ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเลยไม่มีเป็นความเป็นผู้นำให้เราเลยแล้วเราจะเหนื่อยด้วยซ้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็มันมันพูดที่พูดมามันไม่จริงอะคำว่าอวดนี่มันก็ต้องไม่จริงอยู่แล้วมันก็ต้องเวอร์วังอลังการอยู่แล้วแล้วที่แท้จริงแล้วแค่มดตัวนิดเดียวเองความจริงหาไม่มีเลยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเข้าข่ายที่ทำให้หลอกลวงเราด้วยเนาะเพื่อนๆ อันนี้ ถ้าเราได้มานี่สงสัยต้องแบบอืมถ้าพูดอะไรมาแล้วเราจะต้องมาหารร้อยหารสิบไหมอันนี้ก็ลำบากอยู่เหมือนกันแล้วมันก็ไม่มีความจริงให้เราเลยสักนิดหนึ่งมีไหมเออนะก็ต้องทุกข์ใจกับเขาผลสุดท้ายก็ไปไม่รอดอันนี้นะคะเพื่อนๆนะลองดูนะคะว่ามีไหมเพื่อนๆคะอันนี้หู
ข้อที่ห้านะคะเพื่อน
หัวใจ <laughs> น้องนะข้อที่ห้านะคะหัวใจเลยทัศนคติที่ดีค่ะเพื่อนๆเรายังชอบคนที่มีทัศนคติที่ดีก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่โลกสวยหรือว่าคิดบวกอะไรตลอดเวลาขอให้เป็นคนที่มีคิดดีมองโลกในแง่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่ให้กำลังใจเราบ้างหรือว่าไม่ใช่จะวิจารณ์อะไรแต่ด้านลบๆหรือมองเห็นอะไรก็จะเป็นด้านลบไปหมดเลยอันนี้เวลาที่เราคนที่เราอยู่คนพวกที่มีทัศนคติลบเนี้ยเวลาเราอยู่ด้วยเราจะรู้สึกว่าโลกนี้ โศกเศร้าหม่นหมองเสียเหลือเกินไม่มีไม่มีความสุขอะค่ะมันก็จะทำทำให้เรา สุขภาพจิตเราเสียด้วยนะคนที่มีทัศนคติดีมันก็จะสร้างบรรยากาศให้ดูโลกนี้มันน่าอยู่มีกำลังใจขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยนะคะแล้วก็พูดในสิ่งในแง่ที่มุมบวกในแง่ในที่ดีให้กำลังใจจน เขาเรียกอะไรทำให้โลกนี้สวยงามขึ้นมาเยอะเลยคนที่มีทัศนคติลบกับชีวิตเนี่ยมันทำให้ชีวิตเนี่ยถอยหลังย่ำแย่มันไม่มีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไปนะคนอย่างนี้เราก็ไม่ควรที่จะมาอยู่เป็นคู่หรือจะมาอยู่เป็นคนข้างๆเราได้ไหมคะถ้าถ้าถ้า เราต้องการกำลังวันไหนที่เรารู้สึก ดาวรู้สึกตกแล้วเราอยากมีกำลังใจหรือมีคนที่มาพูดปลอบใจเราแล้วเราไม่มีเลย ตรงนั้นมาถึงมาวิจารณ์มาพูดลบเราอีกทำให้เราตกจิตตกลงไปอีกทำให้แย่ลงไปอีกอันนั้นป่วยทางกายไม่พอแถมยังป่วยทางจิตด้วยนะคะเพื่อนๆคนอย่างนี้ก็ไม่ควรที่จะเอามาไว้อยู่เป็นคู่ข้างตัวเรานะคะทำให้เราต้อง สุขภาพจิตเราตกต่ำลงทุกวันทุกวันนะคะ
ที่พี่อันนี้
น้อย list มาได้ก็มีประมาณนี้นะคะ ลองไปดูนะคะว่าผู้ชายที่เราจะคบด้วยเนี่ยเห็นด้วยกับพี่น้อยไหมอันเป็นอันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าใครมีมากกว่านี้หรือว่ามีดีกว่านี้ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ แล้วก็ เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรลูกอืมอะไรลูก อ้าว